มาถึงท่านอาจารย์ประสาร มฤคพิทักษ์นะคะ อาจารย์คะในฐานะที่ทำงานด้าน ธรรมาภิบาลของทรัพยากรเนี่ยเรื่องของการจัดการน้ำซึ่งใช้งบประมาณสูงมากเนี่ย อาจารย์รู้สึกเป็นห่วงในเรื่องอะไรบ้างคะอาจารย์
ตะกี้มีคำถามว่า เอ๊ะ ไปประชุม น้ำที่เชียงใหม่นี่ได้อะไร
ค่ะ
ผมก็ขอแสดงความเห็นนิดหน่อยว่า เราได้ พระยาปลอดนะฮะได้พระยาปลอดชี้นิ้ว ท้ารบกับพระยาแถนนะ พระยาแถนนี่คือเทวดานะฮะอย่างที่ บนจอเนี่ยนะครับบนจอเนี่ย นุ่งผ้าถุงอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับพรุงพรังเนี่ยนะ แล้วก็มีทับทรวงที่หน้าอกแล้วก็มีมงกุฎสีทองอะไรเนี่ยนะครับ แล้วก็ไปก่อสร้างอิฐนะประมาณ 200,000 บาท เพื่อที่จะยกระดับอะไรของเขาก็แล้วแต่ที่เราเห็นเป็นข่าวกัน อันนี้ผิดพรบโบราณสถานนะครับ ไม่ได้รับอนุญาตนะฮะไปสร้างตรงนั้นเนี่ยผมไม่ทราบมีใครไปแจ้งความเอาผิดหรือยังนะครับนะฮะ ที่ผมไปศึกษาผมไปเรียนรู้ผมไปอ่าน นะฮะเขาบอกว่าเขาเป็นพญามังรายนะเป็นพญามังรายผมก็งงนะพญามังรายเนี่ย
แต่วัน
นะฮะที่จริงมันมี
วันแสดงจริงไม่ได้ชุดนี้นะคะอาจารย์อีกชุดหนึ่ง
อีกชุดหนึ่งนะฮะอีกชุดหนึ่งแต่รูปนี้เป็นรูปโชว์ไงรูปโชว์ที่เขาเอามาโชว์นะฮะ
ค่ะ
อาจารย์ คนที่เป็นนักวิชาการชื่ออาจารย์รุ่งใจมานักวิชาการท้องถิ่น กรรมการสถาบันยวนศึกษาจังหวัดเชียงราย นะเห็นว่าการบิดเบือนวิธีการจัดการน้ำของพญามังรายเป็นการบิดเบือน วิธีจัดการน้ำของพญามังรายนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันมีมังรายศาสตร์นะฮะเขาเรียกมังรายศาสตร์มังรายศาสตร์เนี่ยนะฮะ มีตัวหนังสืออย่างนี้ครับขอโทษนะผมไม่ได้คนเหนือนะผมขออ่าน นะฮะเพื่อให้เข้าใจนะครับ ใน มังรายศาสตร์เนี่ยนะทุกฉบับกล่าวตรงกันว่า ควรแต่ฮื้อไพร่ มีมือเปลี่ยนกัน ฮื้ออยู่บ้านสร้างเหมืองฝายไร่นาเลือกสวนที่ดิน ฮื้อไพร่มีที่ทำกิน อย่าฮื้อไพร่เป็นทุกข์ ปิดวงเล็บ ก็แปลว่าไงครับแปลว่ามังรายศาสตร์นี่เขาใช้ระบบเหมืองฝายคำว่าเหมืองฝายคือชาวบ้านมีส่วนร่วมชาวบ้านมีส่วนร่วมมีส่วนร่วมที่จะมาทำเหมืองฝายด้วยกัน แต่พญาปลอดนี่เขาทุบโต๊ะฮะ ต้องเอาตามนี้ ต้องเอาตามนี้ แล้วฟังจากผมไม่ได้ไปที่เชียงใหม่ ไม่ได้ไปอย่างที่คุณปรเมศไปแต่ฟังอย่างนี้รู้เลยนะครับ กรรมการลุ่มน้ำที่คุณ หาญณรงค์ว่ามาก็มีก็ไป นะแต่ไม่สามารถมีส่วนร่วมได้กรรมการลุ่มน้ำมี 25 กรรมการลุ่มน้ำแต่ไม่สามารถจะไปมีส่วนร่วมใดๆได้ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นที่เราเห็นก็คือภาพที่ปรากฏออกมาก็คือทำตามนี้ เอกชนไปจัดการ นะฮะแม้แต่เวนคืนที่นะครับก็ต้องไปให้เอกชนจัดการนะ แล้วถ้าเอกชนจัดการแล้วทำไม่ได้เนี่ย แปลว่าไงครับเพราะเขาบอก5ปีให้จบ 3.5 แสนล้าน นะฮะ5ปีให้จบตั้งแต่1มิถุนาเป็นต้นไปให้จบภายใน5ปี ขอโทษ คุณหาญณรงค์เอ๊ะเขื่อนแก่งเสือเต้นนี่มันกี่ปีแล้วตั้งแต่เริ่มแรก มันกี่ปีฮะที่เริ่มจริงๆอ่ะแก่งเสือเต้น
เริ่มปี23เริ่มคิดนะ
23ใช่ไหม23 33 43 53นะฮะ30กว่าปีนะฮะ
33 ปี
33ปีนะฮะ ผมเรียนท่านทั้งหลายว่าเขื่อนแก่งเสือเต้น33ปีสร้างไม่ได้ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นยมบนยมล่างนะครับ ขนาดแก่งเสือเต้นนะมันเล็กๆมัน1ใน18เขื่อนเท่านั้นนะครับ ตามแผนที่เขามี18เขื่อนแก่งเสือเต้นนี่เป็นเขื่อนเดียวแต่ว่าเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเป็นยมบนยมล่างก็คือแก่งเสือเต้นก็จะกลายมาเป็นยมบนยมล่างเนี่ย นะฮะ ขนาดแก่งเสือเต้น30กว่าปีสร้างไม่ได้แล้วนี่บอกจะสร้างภายใน5ปี ผมฟันธงครับ ทำไม่ได้ครับ นะ ทุกคนรู้จักอาจารย์ประโมทไม้กลัดนะอาจารย์ประโมทไม้กลัดนะซึ่งก็ลาออกมาแล้วจากชุดเนี้ยชุดกมอนะฮะอาจารย์ประโมทไม้กลัดบอกว่ารัฐบาลถ้าจะหลงทาง นะฮะ
อืม
เวลานี้การขับเคลื่อนมันข้ามขั้นตอนไปแล้ว นะเพราะยังไม่ผ่านการศึกษาความเป็นไปได้ของงาน ไม่ผ่านการศึกษาผลกระทบ TOR บอกให้ทำเสร็จภายใน5ปีเป็นไปไม่ได้ นี่อาจารย์ ปราโมทชี้นะครับว่าเป็นไปไม่ได้อาจารย์ปราโมทเป็นอดีตอธิบดีกรมชลประทานทำงานกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็เตือนรัฐบาลบอกต้องเปลี่ยนหัวหน้าทีม ก็คือต้องเปลี่ยนพญาปลอนี่แหละเป็นใครก็ไม่รู้น่าจะเปลี่ยนเป็นพญาหาญณรงค์เนี่ย นะ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นะแล้วนอกจากดูลีลาที่เขาทำเนี่ยลีลาที่เขาพูดเขาแสดงออกนะครับมาก็จับทำผิดกฎหมายก็จับมันไม่ใช่ที่ที่จะมาประท้วงฝากบอกไปด้วยมาประชุมเพื่อสร้างชื่อเสียงสร้างหน้าสร้างตาให้ประชาชนไม่มีที่ไหนเขาไปทำร้ายใครบรูไนเขามาพูดเรื่องบรูไนอิหร่านเขาพูดเรื่องอิหร่านเกาหลีมาพูดเรื่องเกาหลีคุณจะมาประท้วงอะไร อย่ามานะทำผิดกฎหมายสั่งจับเลยและคนเชียงใหม่ก็ไม่ควรปล่อยให้พวกขยะเหล่านี้มาเกะกะ คุณเขียน อย่างผมพูดเลยกล้าเขียนหรือไม่หนังสือพิมพ์ลงทุกฉบับนะฮะ แล้วหนังสือพิมพ์เขาก็กล้านะครับ นะเสร็จแล้วไม่ขอโทษนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นี่นะฮะนะ หนึ่งขัดขวางการใช้สิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญชุมนุมโดยสงบและไม่ได้ไปประท้วงอะไรนะครับนะฮะไม่ได้ไปยื่นโดยซ้ำไปอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมว่านี่คือลีลาของการใช้อำนาจนะฮะใช้อำนาจเป็นใหญ่เพื่อที่จะมานะฮะทำลายสิทธิของชุมชนทำลายสิทธิของชาวบ้าน คุณหาญณรงค์กับผมไปด้วยกันในฐานะเป็น อนุกรรมการอนุกรรมาธิการของวุฒิสภานะครับ30 เมษายน1 พฤษภา 2 พฤษภา วันที่30นี่ไปดูที่สะเอียบเลยครับ สะเอียบเนี่ยชุมชนแม่สะเอียบเนี่ยชาวบ้านสะเอียบ แล้วพอ วันที่1วันที่2 พฤษภาถึงมาดูที่สุโขทัยมาดูที่พิษณุโลกเอาเฉพาะที่สะเอียบเนี่ยนะฮะ ชาวบ้านมาประชุมกัน นี่รูปอยู่ใน iPad ของผมที่อยู่ตรงเนี้ยนะคนประมาณ500คนนะครับ500คนหมายถึงชาวบ้าน นะ เป็นหนึ่งเดียวกันทั้งหมดไม่มีแม้แต่เพียงคนเดียวที่จริงทั้งหมู่บ้านนะฮะทั้งหมู่บ้านนี่พันกว่าหลังคาเรือน มีความเป็นหนึ่งเดียวกันทั้งหมดสู้สุดฤทธิ์ สู้จนหมดลมหายใจพลีชีวิตรักษาพื้นที่ ผมเข้าไปบวชป่าสักทอง จะถูกทำลายประมาณ 22,000 ไร่ถ้าสร้างเขื่อนยมบนยมล่าง นะถ้าสร้างเขื่อนยมบนเขาไม่ยอม เอาแค่เดี๋ยวนี้จะให้ปลอดประสบเข้าไปทำ EIA นะครับ เข้าไปทำ EIA ในพื้นที่เพื่อที่จะสร้างยมบนยมล่างเข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าที่เข้าไปแต่ละครั้งมุ่งหมายจะไปทำลายสิทธิเขามุ่งหมายจะไป ทำลายป่าสักทองของเขามุ่งหมายจะทำให้น้ำท่วมเขาให้เขาเสียสละเพื่อที่จะ บอกว่ามาแก้ปัญหาน้ำท่วมซึ่งที่จริงไม่ใช่เลยเพราะเขื่อนมันจะอยู่ตอนบน นะฮะไอ้น้ำเนี่ยมันมาตอนล่าง ตอนบนมันมีแค่7ลุ่มน้ำสาขาตอนล่างมันมี70ลุ่มน้ำสาขา เพราะฉะนั้นชาวบ้านเขาก็บอกตรงกันหมดผลศึกษาตรงกันหมดครับไม่ว่าสถาบันไหนนะ TDRI อะไรต่อมีอะไรทั้งหมด 7-8 สถาบันตรงกันหมดว่า ได้ไม่คุ้มเสียในการสร้างเขื่อนนะแก่งเสือเต้นหรือเขื่อนยมบนยมล่างก็ตาม เพราะฉะนั้นนะเอาแค่ คุณจะทำ EIA HIA มันต้องทำนะครับไม่ทำไม่ได้นะครับ มันเข้าข่ายที่ต้องทำ EIA เลยตามมาตรา 67 วงเล็บ 2 เนี่ยที่จะสร้างเขื่อนยมบนยมล่าง มันก็ทำไม่ได้แล้ว นั้นเมื่อทำไม่ได้แล้วผมนึกไม่ออกว่าเขาจะสร้างได้ยังไง ผมนึกภาพไม่ออกว่าเขาจะสร้างได้ยังไง และมันเห็นชัดว่านี่คือการทุบโต๊ะคือเอาอำนาจเป็นใหญ่ไม่เคารพสิทธิประชาชนไม่เคารพสิทธิว่าพี่น้องเขาก็เป็นเจ้าของพื้นที่ตรงนี้เขาเดือดร้อนยังไงจะอพยพเขาไปไหนนะครับ 3.5 แสนล้านผมไม่รู้นะคุณหาญณรงค์เก่งในการ นะฮะบอกว่า มันกินพื้นที่อะไรมากน้อยแค่ไหนเพียงไรแต่จริงๆก็ยังไม่มีความชัดเจน ไอ้โมดูลหนึ่งที่เป็นเรื่องนี้โดยตรงเนี่ยนะครับ ผมถามง่ายๆคุณจะ ที่ดินนะฮะเวนคืนที่ดิน เวนคืนที่ดินบางที20 ปียังเวนคืนไม่ได้นะครับเพราะอะไรเพราะชาวบ้านไม่ยอมเพราะมันไปขัดกฎหมายนั่นกฎหมายนี่เพราะมันไปทับไปต้องไปอยู่ในเขตป่าเขาเขตอุทยานอะไรแล้วแต่ เพราะฉะนั้นเวนคืนที่ดินก็จะมีปัญหา EIA ก็ยังไม่ได้ทำ นะฮะสำรวจศึกษาความเป็นไปได้ที่เรียกว่า feasibility study ก็ยังไม่ได้ทำนะฮะรัฐบาลใช้วิธีเอาผู้รับเหมาก่อน เดี๋ยวนี้6ราย6ราย เข้าเกียร์ถอยไป2เหลือ4 4นี่ยังไม่รู้จริงๆจะเหลือเท่าไหร่นี่อันนี้ยังไม่รู้นะครับถึงเวลาจริงจะเหลือเท่าไหร่ก็ไม่รู้ข่าวแว่วๆมาว่าสงสัยจะถอยแล้วเพราะอะไรเพราะเขาเห็นว่าทำไม่ได้ เพราะเขาเห็นว่าเป็นไปไม่ได้เขาก็เลยถอยเพราะถ้าเผื่อ ขืนทำไปแล้วมันเวนคืนไม่ได้ ขืนทำไปแล้วปรากฏว่าอ้าวมันไม่สอดคล้องเนื่องจากว่าติดปัญหานั้นปัญหานี้สารพัดมันก็จะกลายเป็นตอหม้อของโฮปเวล หรือจะกลายเป็นบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่านเพราะอะไรเพราะไม่สามารถจะเดินหน้าได้ เพราะฉะนั้นผมดูแล้วนะฮะผมกล้าพูดนะฮะกล้าพูดและยืนยันได้ว่าโครงการนี้นะ แท้งก่อนคลอด แท้งก่อนคลอดแล้ว
อันนี้คือข้อห่วงของอาจารย์นะคะ
ค
ว่า
ือในความเป็นจริงเนี่ยมัน
อืม
ภาษาอังกฤษอาจจะบอกว่ามันไม่ practical
อืม
มันไม่ practical คือมันไม่มีทางเป็นไปได้ในทางปฏิบัติเนื่องจาก คุณบอกว่าคุณทำ5 ปี นะฮะแล้วคุณยังไม่ได้ศึกษาความเป็นไปได้คุณยังไม่ได้ทำ ESIA คุณยังมีปัญหาการเวนคืนที่ดิน เพราะฉะนั้น ถึงขืนเดินหน้าต่อไปมันก็จะคาราคาซังนึกออกไหม
อืม
มันก็จะกลายเป็นตอหม้อนะฮะ
อืม
ของโฮปเวลเป็นตอหม้อมา20 ปีแล้วกลายเป็นบ่อบำบัดน้ำเสียที่พังพินาศอยู่ทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าโครงการนี้เดินหน้าไม่ได้นะฮะแล้วมันจะติดปัญหาเยอะแยะมากมายอย่างที่เรารู้กันนะฮะโดยเฉพาะยิ่งการที่ไม่มีส่วนร่วมของประชาชนอย่างที่คุณปรเมศได้ชี้แล้วไม่มีส่วนร่วมของประชาชนเลยนะฮะทั้งที่ควรทำได้ก็คือใช้วิธีทุบโต๊ะเอาอย่างเดียวอย่าง